สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้ค่ะวิชาภาษาไทยชั้นป .4 นะคะ กับคุณครูจีน่าค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญจากป้ายโฆษณาค่ะ จะเป็นอย่างไรกันนะ ไปรับชมแล้วก็รับฟังคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
การอ่านจับใจความเป็นการอ่านเพื่อหาสาระของเรื่องว่าเรื่องราวที่อ่านนั้นมีสาระสำคัญ มีเนื้อความว่าอย่างไร และอาจมีข้อคิด หรือคำสอนจากเรื่องอันเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านในแง่ต่างๆ ที่จะได้รับพร้อมกันไปด้วยจ้า
เราจะมีวิธีการอ่านอย่างไรบ้างคะ
ไม่ยากเลยลูก แค่จอยจะต้องสรุปสาระสำคัญของเรื่องในลักษณะการย่อความตามขั้นตอนจ้า
แล้วขั้นตอนในการอ่านมีอะไรบ้างคะ
ตอนแรก จอยจะต้องตั้งใจอ่าน มีสมาธิในการอ่าน อ่านเรื่องราวนั้นๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง แล้วสรุปหรือจับใจความสำคัญว่าเป็นเรื่องอะไร มีใครทำอะไร กับใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ทำอย่างไร หลังจากนั้นก็ทบทวนความบางตอน หรือสาระบางเรื่องที่ยังไม่เข้าใจให้เข้าใจ แล้วสังเกตดูว่าผลสุดท้ายของเรื่องนั้นๆ เกิดอะไรขึ้นบ้าง และพิจารณาว่าเรื่องมีสาระหรือความสำคัญอยู่ที่ใด มีแง่คิด คติธรรม หรือคำสอนแก่ผู้อ่านอย่างไรบ้าง สุดท้าย จอยจะต้องสรุปความคิดทำบันทึกช่วยจำ ย่อความตอบคำถามจ้า
สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าการอ่านจับใจความนั้น จะต้องพยายามสรุปเรื่องที่อ่านว่าเป็นเรื่องอะไร มีใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และการกระทำนั้นเกิดผลอะไรขึ้นบ้าง นอกจากนี้ควรจะพิจารณาต่อไป ว่าเรื่องที่อ่านมีสาระสำคัญอะไร มีข้อคิดอะไรที่เป็นประโยชน์ มีคำแนะนำสั่งสอนอะไรบ้าง น้องๆจะต้องหัดพิจารณาไปด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างบทโฆษณากันนะคะ โฆษณาสอนใจ หากความคิดเรามีกลิ่น เราคงทนกันไม่ได้ เนื่องจากเรามักเห็นกัน ชื่นชมกันแค่ภายนอก ก็ตัดสินแต่ที่เห็นคบหากันที่แค่รูปร่าง หน้าตา เสื้อผ้า รสนิยม ถ้าดูดีก็คบหากันได้ ถ้าขับรถราคาแพงรุ่นใหม่ๆ ก็ถือว่าคบกันได้ ส่วนเรื่องภายในจิตใจเป็นเรื่องรอง พวกคนเหล่านี้ทำกับว่า สิ่งภายนอกแทนใจได้หมด ไม่ว่าจะเลวร้ายเท่าใด ก็ขอแค่มีเงินสักอย่างทำได้หมด จะซื่อสัตย์หรือไม่นั้นไม่สำคัญ คิดว่ามีแค่นี้ หลายคนสบายใจไปแล้วหลายอย่าง อันที่จริงแล้ว เสื้อผ้ามีไว้ปกปิดร่างกาย สังคมทุกวันนี้มองเป็นการประกาศเกียรติคุณ จึงพร้อมจะแลกศักดิ์ศรีและพรหมจรรย์เพื่อได้มา เพื่อไม่ต้องน้อยหน้าใคร รถยนต์มีไว้เป็นพาหนะ กลายเป็นเครื่องวัดระดับ คนจนหลายคนถนอมยิ่งกว่าลูก เมีย ครอบครัว ถึงกับว่า ลูกเมียเป็นอะไรไปได้ แต่รถห้ามมีรอยขีดข่วน ทุกวันนี้คนเราให้ความสำคัญแต่ภายนอก ภายในไม่มีใครสน เพราะข้างในมันเห็นกันไม่ได้ ไม่เหมือนภายนอก เช่นรูปร่าง หน้าตา เสื้อผ้า รถราคาแพง จนสิ่งของมาแทนใจ ร่างกายมาแทนวิญญาณ คนเราเมื่อรักอะไรก็จะเป็นอย่างนั้น เช่น ถ้ารักดินก็เป็นดิน รักพระก็เป็นพระ รักคนเลวก็เป็นคนเลว รักสิ่งของก็เป็นสิ่งของ ทุกวันนี้ คนเราเลยกลายเป็นร่างที่ไม่มีวิญญาณเป็นองค์ประกอบ กายใจอยู่ไหนก็ไม่รู้ เมื่อเราเป็นกันอย่างนี้แล้ว นานวันเข้า เมื่อเราตายไปจากโลกนี้ ก็จะรู้ว่า ของที่เป็นวัตถุภายนอกนั้น สุกเอาเผากินไปวันๆ เพราะไม่เห็นคุณค่าในจิตใจกัน ทั้งๆที่ใจนั้นสำคัญที่สุด กลับไม่ให้ความสำคัญ จนห่วงแต่เรื่องเวลา เรื่องความสวยงามภายนอก ไม่แลเหลียวภายในกันเลย แล้วเราจะมองกันว่าดีแค่ภายนอกหรือ ทั้งๆที่ยังไม่สัมผัสกับภายในกันเลย และสามารถอ่านจับใจความได้ไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือ ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ภายนอก สิ่งดีๆ อยู่ข้างใน จงหาให้พบ และมิตรภาพในโลกนี้จะมีมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะ
หลังจากนักเรียนรับชมแล้วก็รับฟังคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ครูมีกิจกรรม 1 กิจกรรมให้ทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปเรื่องที่โฆษณาสอนใจที่ครูให้ดูไปในคลิปนะคะ ให้นักเรียนเขียนใจความสำคัญสรุปว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เขาจะสอนอะไรเรา นักเรียนได้อะไรจากเรื่องนี้ เขียนเป็นประโยคใจความสั้นๆนะคะ ไม่ต้องยาวมากค่ะ เขียน1บรรทัดก็ได้ค่ะนักเรียน จะเขียนลงสมุดหรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาสร้างอัลบั้มในไลน์กลุ่มของห้องเรานะคะ ให้นักเรียนทำกันทุกคนนะคะ ใครที่ส่งมาเนี่ยได้คะแนนกันทุกคนเลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ